นิยายเรื่องนางรำ โดยอาริตา บทที่ 47 อึดใจหนึ่ง หล่อนก็ระงับจิตใจสับสนของตัวเองเอาไว้ได้ หญิงสาวย้ำเตือนตัวเองด้วยความทรนง ด้วยเหตุและผล หล่อนไม่เคยให้อารมณ์มาควบคุมหล่อนเอาไว้ได้ คุณกับดิฉันแค่คนรู้จักกันเท่านั้นค่ะ เป็นคนประเภทที่ผ่านมาพบกันในช่วงเวลาหนึ่ง แล้วก็จะผ่านเลยจากกันไป จนกว่าจะพบพานกันใหม่ มีคำทักทายให้กัน แต่ไม่ใช่คนสนิทสนม จนจะเรียกว่าเพื่อน แล้วก็ไม่ถึงกับเป็นคนแปลกหน้า มือเขาตกผลอยจากบ่าของหล่อน มีบางสิ่งบางอย่างในตัวเกณฑ์เกตที่บอกเขาว่า ถึงอย่างไรก็จะไม่มีวันรุกคืบหน้าเข้าใกล้หล่อนได้มากไปกว่านี้ เกณฑ์เกตเป็นตัวของหล่อนเองมากเกินไป หล่อนหยิ่งในศักดิ์ศรีของตัวเอง เงินก็ซื้อหล่อนไม่ได้ แม้ความรักที่เขาเปิดเผยออกให้หล่อนได้ร่วงรู้ ก็ซื้อหล่อนไม่ได้อีกเช่นกัน ผมไม่น่าจะมาเพื่อได้ยินคำนี้เลยนะเกณฑ์เกต คุณยังมีหน้าที่ที่จะต้องทำนะคะ คุณทำไปแล้วลูกผู้ชายจริง น้ำเสียงของเกณฑ์เกตนิ่มนวลนัก เหมือนปลอบประโลมให้เขาสำนึกในหน้าที่ของเขาเองเช่นเดียวกัน ทำแล้วต้องยอมรับให้ได้ คุณยังคิดว่าผมเป็นลูกผู้ชายอยู่อีกอย่างนั้นหรือ น้ำเสียงเขาแปลงปรา ก้าวถอยหลังมาอีกก้าว การจะแตะต้องเกณฑ์เกตอีกต่อไป เหมือนเขาเอาความสกปรกไปแปดเปื้อนหล่อนเสียมากกว่า เขาไม่ควรจะทำเช่นนั้นอีก เมื่อเขายังสะสางเรื่องส่วนตัวได้ไม่เรียบร้อย เขาก็ไม่ควรฉุดกระชากลากเกณฑ์เกตลงมา ให้หล่อนต้องมองมัว เมื่อพี่ไทยได้เรียนรู้ซึ้งถึงความรัก เขาอดทนได้ อดกลั้นได้ ที่จะไม่เห็นผู้หญิงเป็นเพียงของเล่นทางเพศ เป็นเพียงที่ระบายออกยามที่เขาเกิดอารมณ์ปรารถนา และเขารู้สึกเช่นนี้ต่อเกณฑ์เกตเพียงคนเดียว เป็นความรักที่จู่โจมเขา ทรมานเขา ทุรนทุรายหาความสงบสุขในชีวิตอีกไม่ได้เลย เป็นสิคะ คุณไทยเป็นลูกผู้ชาย ดิฉันเชื่อว่าคุณต้องทำหน้าที่ได้ดี ชีวิตหนึ่งที่เกิดมานี่น่ะ บทพิสูจน์ความเป็นคนที่ดี มันอยู่ตรงที่ว่าตัวอยู่ตรงไหน มีบทบาทยังไง แล้วกำลังทำอะไรอยู่ นี่เขากำลังถูกสอนอย่างนั้นหรือ ถูกสอนบทเรียนของชีวิตจากผู้หญิงต่ำต้อยกว่าคนหนึ่ง ผู้หญิงที่เขาเคยประมาทหล่อนว่าแค่นางรำ มีชีวิตแขวนเอาไว้กับศิลปะการร่ายรำหาเงิน รายได้เลี้ยงชีวิต กับสิ่งที่เขาไม่เคยเห็นคุณค่า หล่อนมีสติเรียนรู้ชีวิตมากกว่าที่เขาคิดเอาไว้หลายเท่า ดิฉันดีใจที่ได้พบคุณ ได้รู้จัก และจะเก็บเอาไว้เป็นความทรงจำที่ดี เขาได้เพียงเท่านั้นเอง อย่างที่เขาปรารถนาเขาไม่ได้ ชายหนุ่มผงกศีรษะเล็กน้อย ลำคอยังเชิดตั้งตรง ปลายคางยังเชิดขึ้น เขายังมีมาดแกร่งกร้าวทรนง แต่ใครสักกี่คนจะรู้บ้างว่าเขากำลังฝืน หน้าชื่นอกตรม น้ำตากำลังตกอยู่ภายใน ลูกผู้ชาย เสียกระมัง ที่จะหลั่งรินน้ำตาออกมาไม่ได้ หากเขาร้องไห้ให้หล่อนได้เห็น เกณฑ์เกตอาจจะตำหนิเขาอีกเป็นได้ หวังว่าคุณคงจะเชื้อเชิญดิฉันในคืนวันแต่งงาน เกณฑ์เกต น้ำเสียงของเขาทอดต่ำ ผมรู้ว่าตัวเองทรมาน ผมจะไม่ลากคุณไปทรมานด้วย ผมรู้ว่าคุณอาจจะไม่มีเยื่อใยกับผม เท่าที่ผมมีกับคุณ แต่คุณมั่นใจหรือว่า ถ้าคุณไปในคืนวันนั้นแล้วคุณจะไม่ปวดร้าว ผมจะไม่ทำร้ายคุณเป็นอันขาด ขอบอกให้รู้ว่าความรักของผมจะไม่ยิ่งหย่อนไปกว่าความรักของนายทหารคนนั้นเลย อามหรือคะ ผมรู้ว่าคุณรักเขามาก รักจนไม่อาจจะแบ่งปันหัวใจให้กับผมได้ แต่การที่ผมได้บอกให้คุณรู้ ผมก็สบายใจขึ้นมาก ชนามองหนังสือพิมพ์นั่นด้วยแววตาพึงพอใจ หล่อนได้ลงเรื่องของตัวเองแบบลัดคิว มันก็ดีตรงที่หล่อนกับหัวหน้ากองบก.รู้จักสนิทสนมกัน หล่อนเอ่ยขอร้องด้วยหัวอกลูกผู้หญิงด้วยกัน หล่อนพูดถึงการช่วงชิง แล้วนี่เป็นหนทางหนึ่งที่หล่อนจะประกาศ ย้ำถึงความเป็นเจ้าของชนา หล่อนคาดคะเนใจของพี่ไทยว่าเขาจะไม่มีวันกล้าเสี่ยงกับชื่อเสียงของตัวเอง เขาจะไม่มีวันยอมด่างพร้อยแน่นอน เรื่องของแมวค่ะแม่ หล่อนอวดหนังสือกับคุณหญิงชมนาทยิ้มพราย มาดูสิคะว่ารูปแมวสวยไหม หล่อนสวยเสมอในทุกท่วงท่าที่ตั้งใจเป็นนางแบบ ในเสื้อผ้าแพรพรรณสวยงามกับเครื่องประดับที่เสริมแต่งบอกฐานะของตระกูล แล้วกับใจความที่บ่งบอกถึงความเฉลียวฉลาดด้านสติปัญญา ชนาปรุงแต่งตัวเองได้โดดเด่นเป็นผู้หญิงระดับหน้า ที่หญิงสาวอีกหลายคนได้อ่านเรื่องราวของหล่อนจะต้องพากันริษยาหล่อนได้อย่างไม่ยาก กับชีวิตที่เพียบพร้อมสมบูรณ์แบบเหมือนเจ้าหญิงแล้วยังจะเรื่องความรักมันช่างเหมือนเทพนิยายไม่มีผิด คุณหญิงชมนาทเปิดอ่านทุกตัวอักษรที่ผ่านสายตามิได้ก่อให้เกิดความชื่นชมในตัวลูกสาว หากแต่เปลี่ยนไปด้วยความหนักใจ แมวแม่ว่าลูกให้สัมภาษณ์มากเกินไปโดยเฉพาะเรื่องความรักจนป่านนี้แล้วคุณไทยยังเงียบกริบไม่มีกระโตกกระตาก แล้วนี่หากเขาไม่ยอมแต่ง เขาจะเบี้ยวได้ยังไงกันคะนี่รู้กันทั้งบ้านทั้งเมือง เขาเงียบเกินไปมันอันตรายเธอพึมพำสังหรณ์ใจอย่างประหลาดล้ำ แมวจะไม่ให้เขาเบี้ยวไม่ยอมเป็นอันขาด หล่อนขับรถออกไปจากบ้านตรงดิ่งไปหาเขาหล่อนไม่สนใจด้วยว่าพี่ไทยกำลังทำงานของเขาอยู่ หล่อนจะไปมาหาสู่เขาในตอนไหนก็ได้ หล่อนทำได้เสมอทำตามใจที่อยากจะทำ ชนาไม่เคยเรียนรู้การข่มใจหล่อนไม่เคยเรียนรู้การยับยั้งชั่งใจตัวเองเอาไว้บ้าง หล่อนมีแต่อารมณ์เป็นตัวชักนำทั้งนั้น แมวเอาหนังสือมาให้ดู หล่อนเปิดออกอวดท่าทางเหมือนเด็กๆพึงพอใจกับของเล่นชิ้นใหม่พี่ไทยพยักหน้าอย่างแกนๆ เขาไม่ทำแม้แต่จะเปิดดูเมื่อชนาวางหนังสือลงตรงหน้าเขา นอกจากผลักไปอีกทางหนึ่งเมื่อเขาเงยหน้ามองหล่อนสีหน้าของเขาสงบนัก ผมอยากพูดเรื่องของเรา แหมดีค่ะดีมากๆหล่อนเดินเข้ามาใกล้โอบรอบลำคอของเขาเอาไว้พี่ไทยยังคงเฉยเมยไม่ได้ปลดมือของหล่อนออกไปด้วยซ้ำแมวกำลังฟังคุณไทยพูดต่อไปสิคะ ผมจะไม่แต่งงาน จะไม่มีงานแต่งงานของเราในปีนี้ อะไรนะคะ คุณได้ยินแล้วนี่ชนาผมยังไม่พร้อมแล้วผมก็จะไม่ฝืนใจตัวเองด้วย แต่แมว ผมเตือนคุณแล้วคุณไม่ฟังผมเลยคุณเที่ยวแจกข่าวไปทั่วก็ถึงเวลาเก็บเกี่ยวความขายหน้าแล้วนี่ เหมือนเขาประชดประชันชนาถอยห่างออกมาผิดหวังในตัวเขาอย่างแรงกล้าหล่อนไม่คิดว่าเขาจะกล้าเสี่ยง ชนาตัวไหวสะท้านหล่อนเริ่มโกรธอีกแล้ว พี่ไทยเหมือนนกรู้เขาไม่อยากอยู่เพื่อจะเห็นให้ความชื่นชมต่อหล่อนลดน้อยลงไป เขาเผ่นออกไปจากห้องปล่อยให้ชนาได้อาละวาดบ้าคลั่งอยู่คนเดียวหนังสือเล่มนั้นถูกฉีกกระจุยกระจายก่อนจะเซซังกลับไปโดยไม่ใยดีกับสายตาของใครๆที่มองดูหล่อนอย่างสมเพชระคนกับความใคร่รู้หล่อนกลับมาในสภาพแตกต่างกว่าเมื่อยามออกไปจากบ้านเหมือนฟ้ากับดิน แมว สิ้นเสียงเรียกหล่อนก็โผล่เข้าหา กอดเธอไว้เหมือนเป็นที่ยึดพึ่งพิง เธอรับรู้ได้ถึงแรงสั่นเทาไปตลอดเนื้อตัวนั้นรีบพาชนามานั่ง ริมฝีปากของชนาถูกกัดแน่น ท่าทางของหล่อนชวนให้เวทนา วูบหนึ่งหัวอกของคนเป็นแม่โยนเหตุผลทั้งหมดทิ้งเธอโกรธพี่ไทยจนจับใจ เพราะเขาลูกสาวเธอถึงได้บอบช้ำแสนสาหัสถึงเพียงนี้ แล้วจะอีกยาวนานแค่ไหน เท่านี้เธอก็รู้แล้วว่าเขาบ่ายเบี่ยงกับการแต่งงานถึงจะไม่มีการบังคับกันชีวิตคู่ก็คงจะไม่ยาวนาน แล้วมันก็จะล่มร้างลง แม่ขาแมวแมวหมดสิ้นแล้ว หล่อนคร่ำครวญออกมาได้เสียงแหบโหยเสียดแทงลึกลงไปกลางจิตใจของเธอแสนสาหัส ชนาเจ็บปวดเท่านี้ แต่คนที่เจ็บยิ่งกว่ากลับเป็นเธอ แม่ที่แบกรับความเจ็บปวดเอาไว้แทนลูกได้เธอโยกตัวชนาเบาๆปลอบโยนเสียงแผ่วๆให้เป็นหน้าที่ของแม่ดีกว่าแมวอย่าไปพบเขาอีกนะลูกมันยิ่งจะแย่กันไปหนัก เขามีนางคนนั้นเพราะนางนั่นมันทำให้คุณไทยมืดมัวไป อาจจะไม่ใช่แต่เพราะเขาเป็นเขา เป็นคนที่ขาดความรับผิดชอบแม่ไม่นึกเหมือนกันว่าเขาจะเป็นคนแบบนี้ เพราะจากการที่เธอตรวจสอบติดตามดูเธอไม่เคยเห็นเลยว่าเกณฑ์เกตจะเข้ามาพัวพันด้วย เกณฑ์เกตก็ยังคงดำรงชีวิตของหล่อนอยู่ตามปกติทุกประการ หล่อนไม่เคยพาตัวเองเข้ามาใกล้พี่ไทยไม่เคยมีข้อเสียหายการวางตัวของเกณฑ์เกตทำให้คุณหญิงชมนาท ยกย่องหล่อนอยู่เป็นอันมาก ก็ลูกผู้หญิงตัวเล็กๆคนหนึ่งหล่อนสงบเสงี่ยมไม่โลดโผนไม่เห่อเหิมกับฐานะของพี่ไทย ทั้งที่เธอมองออกว่าเกณฑ์เกตพอใจพี่ไทยอยู่ลึกๆ คุณหญิงชมนาทก้าวเข้ามาในห้องทำงานของพี่ไทยแล้วเธอก็ยืนนิ่งหลังจากผ่านประตูได้เพียงสองก้าวกับสภาพห้องที่มองเห็นข้าวของในห้องกระจัดกระจายเกลื่อนกระดาษเกลื่อนเต็มห้องบางแผ่นก็มีรอยฉีกทำลาย อะไรกันนี่คุณไทย เธอถามกับชายหนุ่มที่ยืนสั่งงานอยู่กลางห้อง เขาเดินมาหาพนมมือไหว้เธอคุณหญิงชมนาทยกมือรับไหว้แต่กวาดมองไปรอบๆเชิญทางอื่นดีกว่าครับตรงนี้ไม่เหมาะเลย มันอะไรกันหรือว่า สิ้นเสียงแค่ตรงนั้นเธอนิ่งงันไปแม้พี่ไทยจะไม่ได้พูดแม้แต่คำเดียวเธอก็ตระหนักดีว่านี่คือฝีมือของชนาอับอายจนอยากจะถอยกลับ แต่พี่ไทยก็สุภาพนักเขาไม่ได้ทำให้เธอรู้สึกอย่างนั้นอีกนาน ผมเข้าใจดีและไม่โกรธด้วย เขาพาคุณหญิงชมนาทเข้ามาในห้องรับรองของออฟฟิศ เห็นสีหน้าอึดอัดใจของเธอแล้วก็พลอยอึดอัดไปด้วยมันไม่ใช่วิสัยของเขาเหมือนกัน กับการที่เขาดึงดันจะไม่ยอมแต่งงาน เรื่องแต่งงานของผมกับคุณแมวผมยังไม่พร้อมในตอนนี้ แต่ผมก็ไม่ได้หมายความว่าจะไม่พร้อมตลอดไป เธอนิ่งฟังเขา ผมอยากจะขอเวลาอีกนิด เวลาที่จะช่วยให้ผมสงบทางใจมากกว่านี้ ผมอาจจะขอมากเกินไปเห็นแก่ตัวเกินไป แต่ได้โปรดเถิดครับ ฉันมีลูกสาวนะคุณไทย ตอนนี้ก็มีข่าวออกไปทั่วบ้านทั่วเมือง ว่าแกจะแต่งกับคุณ ผมเข้าใจ เข้าใจแต่อยู่เฉยๆอย่างนี้ก็เท่ากับไม่เข้าใจอยู่ดี ชายหนุ่มก้มหน้าลงสองมือบีบเข้าหากันแน่น คุณหญิงชมนาทยิ้มมุมปากเหมือนสมเพชตกมาถึงตอนนี้เธอไม่แคร์ต่อปากของผู้คนในสังคมเท่ากับแคร์จิตใจเปราะบางของชนาอีกแล้วแน่นอนว่าชนาจะต้องเดือดทุรนทุรายไปสุดฤทธิ์ เธอมีลูกสาวคนเดียวรักมากเหลือล้นแม้จะเคยรักหล่อนในทางผิดๆแต่เธอก็ยังรักลูก ฉันรู้ว่าบังคับกันไม่ได้กับเรื่องแบบนี้ แล้วถ้าไม่เคยมีความสัมพันธ์แบบนั้นของคุณกับยายแมว ฉันก็ยินดีจะให้มันจบแต่นี่ คุณไทยคงจะเข้าใจว่าผู้หญิงก็มีสิ่งนี้สำคัญมาก ยายแมวอาจจะดูปรูดปราด แต่ฉันไม่เคยเลี้ยงแกมา แบบว่าพรหมจารีเป็นของโยนทิ้งได้ง่ายๆโดยไม่มีความหมาย แล้วแกก็รักคุณ เป็นผู้ชายคนเดียวที่แกรักและอยากจะแต่งงานด้วย ผมทราบข้อนั้น แล้วคุณจะทำยังไง เธอรุกเร้าต่อไม่ยอมให้พี่ไทยได้ตั้งตัวติด คุณไทยฉันมานี่ก็เหมือนบากหน้ามานะ เท่านี้ฉันก็อับอายเหลือพอแล้ว ฉันเป็นแม่ของฝ่ายหญิงต้องมาพูดวิงวอนให้มีการแต่งงาน คุณคงจะยังไม่รู้เพราะคุณยังไม่เคยเล่นบทพ่อแม่ ไม่รู้หรอกว่าความอัปยศมันรสชาติเป็นยังไง หากเธอด่าทอเขา ด้วยถ้อยคำร้ายๆหรือแสดงกิริยาไม่งามพี่ไทยอาจจะไม่ชาแล้วชาอีกเท่านี้เลย นี่เหมือนเขาผิดโดยไม่มีโอกาสได้ชี้แจงเขาผิดทั้งหมด ชายหนุ่มละอายใจสุดซึ้งแววตาของเขาบ่งบอก แล้วเขาก็พูดไม่ออก ก็จริงๆแล้วเขาก็ยังตัดสินใจเรื่องนี้ไม่ตก ฉันรู้ว่ามารบกวนเวลาทำงานของคุณ แต่ตอบฉันทีเถอะ ตอบในสิ่งที่คุณจะทำมันในเวลาอันใกล้แต่งหรือไม่แต่ง เล่นเอาเถิดแบบนี้ ฉันงงไปหมดแล้ว เอาอย่างนี้นะครับ เขาแข็งใจเอ่ยขอร้อง ผมยังไม่พร้อมในเวลานี้อย่างที่เรียนให้ทราบ ผมขอเวลาอีกสักปีหนึ่ง ผมรู้ว่าผมย่ำยีคุณแมวไปแล้ว ผมไม่อยากให้เธอปวดร้าวมากไปกว่านี้ด้วยการแต่งงาน ในขณะที่ผมยังไม่พร้อมพอ มันจะตกหนักกับเธอ เขาเว้นระยะไปนิดนึง คุณหญิงได้โปรดทราบไว้ด้วยเถอะนะครับ ว่าผมเองก็ยังเป็นชายโสด หากผมไม่ได้รัก ผมก็จะทำได้สารพัดที่จะทำให้คุณแมวต้องช้ำใจ คุณหญิงชมนาถตกตะลึง เขาบอกว่าเขาไม่ได้รักชนา เธอไม่อาจจะแปลความหมายจากประโยคนั้นเป็นอื่นได้อีก ไม่มีความรักเป็นพื้นฐานรองรับเลยหรือนี่ ถ้าคุณไม่รักแกก็ปล่อยแกไปดีกว่า ฉันจะพูดกับลูกเอง อย่าให้แกต้องมาทนรับสภาพที่คุณไม่เคยรักแกเลย ผมคงจะรักคุณแมวได้ แต่คุณก็ยังไม่มั่นใจ คุณหญิงชมนาถทรงกายลุกขึ้น อ่อนเปลี้ยไปหมด ยิ่งเวลาผ่านไปเธอก็ยิ่งได้รู้ใจของผู้ชายคนนี้มากขึ้น ฉันไม่เข้าใจเท่านั้น ว่าทำไมคุณเลือกยายแมวมาเป็นคู่มั่น หากฉันรู้ความจริงใจแต่แรกของคุณ ว่าไม่เคยรักยายแมวเลย ฉันจะไม่ยอมให้มีการมั่นหนนั้นเกิดขึ้นเป็นอันขาด มันสายเกินไปแล้ว เท่านี้ลูกสาวฉันก็สูญเสียไปมากเหลือเกิน แล้วยังไม่รู้ว่าแกจะสูญเสียอะไรอีก ฉันคงจะขอร้องคุณไม่ได้มากไปกว่านี้ มันเป็นเรื่องที่คุณจะต้องสะสางเอง มีสิ่งเดียวที่ฉันอยากจะขอ ยายแมวก็ยังเป็นลูกที่มีพ่อแม่ มีชาติตระกูลมีเกียรติยศที่ต้องรักษาเอาไว้ เห็นแก่สิ่งเหล่านั้น ก่อนจะตัดสินใจทำอะไรลงไปบ้างก็พอ